นั่นๆ ปลาข่อขึ้นแล้วนะ เอ้ย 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 โอ้ หมาน หมาน <laughs> โอ้ย พี่น้อง สวัสดีครับ ลมแฮงคักเด้อพี่น้องครับผม มื้อนี้ ลมหนาววอยๆ คิดฮอดฮอยความหวังเด้เพิ่นว่านะครับพี่น้อง สวัสดีแล้วก็ต้อนรับพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะครับ เข้าสู่ช่องอ้ายปองชัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไถนาเตรียมเฮ็ดข้าวนาปังแล้วพี่น้องครับผม เกี่ยวไปได้ ช่วงนี้ไถแล้วนะครับพี่น้อง ไถว่าหั่นแล้วครับ ไถแล้วเมื่อกี้นี่ บัดนี้สูบปลาเด้อพี่น้อง เอาปลาข่อนครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับผม มื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ อยู่อำเภอกมลาไสยนะครับ ตำบลหนองแปน บ้านหนองแปนนะครับ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเอาปลาข่อนสูบปลาอยู่นานะครับพี่น้อง เก็บไปแล้วรอบนึงครับพี่น้องครับ กำลังเอารอบสอง รอบแรกว่าหั่นคาแต่คุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าเข้าร้านนะครับพี่น้อง มาเบิ่งนะครับพี่น้องครับผม ทีมงานเซียนปอครับ เซียนปอหาปลาข่อน เป็นไงครับพี่น้องครับผม ปลาดิ้นยิ้วๆๆๆๆครับพี่น้อง นี่คลองชลประทานครับพี่น้องครับ คลองชลประทาน คลองน้ำ เอาไว้เฮ็ดข้าวนาปังครับพี่น้อง เป็นได้ ได้บ่ปลา นี่บ่ ฮะ ว้า โอ้โห ปลาน้อยดิ้นนาๆๆอยู่ โอ้ ปลา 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 ปลายังไง ดิ้นบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ อยู่มุมพุ่น พุ่นมุมพุ่นวะ ปลาข่อ ปลาข่อขึ้นแล้วเนี่ย นั่นๆๆ ปลาข่อขึ้นแล้วน่ะ เอ้ย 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 โอ้ หมาน หมาน <laughs> ได้ต้มแท้มื้อแลง เอ้า อู้ มันลืมเอาปลาบ่นี่ <laughs> ตายเลย ยังบ่เน่าดอกเนาะ ใส่คือเก่านี่เนาะ ไว้ในคุนี่แหละ ไว้ในคุนี่แหละ แทงปลาไหลบ่ ฮะ แทงเอียน ได้บ่ ได้จักโตบ่เอียน โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง ลมแฮง ทีมงานกำลังแทงเอียนครับ แทงเอียน แทงเอียน ถ้าแทงถืกมันจะดิ้นออกมาบ่
บ่แล้ว
มันจะตึกๆ บ่ข้างใน
ติงแล้ว
มันจะติง ติงอยู่เหล็กกันบ่ ตึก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 กันเนาะ
ตัวน้อยมันบ่ติง
เออ มา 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 พี่น้องมาแทงเอียน
ถ้ามันบ่ติงเนี่ย บ่ตัวซ้ำแขน
บ่
แล้วมันสิฮู้ว่าถืก
เออ โอ้ ครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงคักอีหลีเด้อ ลำลาพี่น้องไปแค่นี้แหละครับผม ลมแฮงคักมื้อนี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ โชคดีครับผม สวัสดีครับ